คุณกำลังรับฟังเสียงตามสาย กรมควบคุมโรค
เกาะกระแสCOVID-19
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวกรมควบคุมโรคครับนี่ก็คือรายการเสียงตามสายกรมควบคุมโรคเกาะกระแส COVID-19 สำหรับติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับ
ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 29 เดือนกันยายน 2563 กับดีเจนอหนูและ
ครับ วันนี้ พบกับเราสองคนสักทีนะครับดีเจซอนนะครับ
โอ้ กว่าจะได้มาปะกันคู่กันนะมัน
ใช่ แล้วก็สยบข่าวเกาเหลาว่าทำไมเราไม่จัดเสียงตามสายคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบว่า
จริงๆไม่มีอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ว่างตรงกันแค่นั้นเองค่ะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับ
น้องซอส 29 กันยาแล้ว โอ้โห
ครับ
สิ้นเดือนแล้วก็เป็นเดือนของสิ้นปีงบประมาณ
เดินทางมาโอ้โห เราเหมือนมีความรู้สึกว่าเพิ่งปีใหม่ไปเองนะครับแล้วก็นี่ก็ปีใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ครับ
อ่ะ ใช่ แล้วนี่จะสิ้นปีอีกแล้ว อีก 3 เดือนก็สิ้นปีสิ้นปีจริงๆเนาะและนี่ยังและเดือนกันยาเนี่ยถือว่าเป็นปีที่สิ้นปีงบประมาณของทางราชการนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
แน่นอนนะครับตอนนี้จะมีบุคลากรผู้อาวุโสนะครับนั่นก็คือผู้เกษียณนะครับ
ใช่ ต้องเรียกพี่ๆเนาะ
พี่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 ๆครับ
<laughs> พี่ๆที่ ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อน
<laughs> ใช่แล้ว
แล้วเนาะคือพักผ่อนในที่นี้นะคะพักผ่อนในเรื่องของการทำงานเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุที่มีคุณภาพแล้วนะคะ
ครับ
น้องซอส
ครับผม
วัยผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เขาต้องมีการปรับตัวทางสังคมก่อนเลยครับอย่างแรกเพราะว่ามีการปรับตัวทางสังคมทางจิตใจพฤติกรรมต่างๆที่เราเคยใช้ชีวิตในการทำงานมาครับแต่ต่อไปเนี้ยเราไม่ได้ใช้ชีวิตในการทำงานแล้วเราก็ต้องมีการเก็บออมการเก็บหอมรอมริบอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับเพราะว่า
อื ม ค่ะ เนาะ ใช่
บางท่านก็ไม่ใช่บางท่านอันนี้ยกตัวอย่างหมายความว่าบ้านปลายชีวิตของบางท่านนะครับก็คือ
ค่ะ
เขาทำงานมาโดยตลอดเขาก็ใช้ไปใช้ไปโดยที่เขาไม่ได้มีการออมอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มี
อืม อ่า
เอ่ อ
แล้วก็คือว่าถึงจะเกษียณไปแล้วเนี่ยค่ะแต่ก็ยังมีบำเหน็จบำนาญอยู่ก็จริงนะคะแต่บำเหน็จบำนาญเนี่ยจะได้น้อยลง
เออ ใช่ ใช่ครับ
จากเงินเดือนที่ได้ปกติอะนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ พฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยก็ต้อง
อ่า
ดูตามเงินที่เราได้อะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแถมบางคนนะคะเคยทำงานมาตลอดอะในระยะเวลาแบบ60ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำงานมาเกือบครึ่งชีวิตเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
พอหยุดทำงานไปเนี่ยสภาพจิตใจก็จะรู้สึกเหมือนเป็นโรคเศร้าซึมนะเหงาใช่ค่ะ
เหงาอย่างงี้ไหมใช่ครับเราเคยออกมาทำงานทุกวันอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกมาพบปะเจอลูกน้องๆหลานๆในที่ทำงานได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยยังได้มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้จิตใจเรารู้สึกแบบสดชื่นแจ่มใสนะแต่บางทีอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ครับ ใช่
ก็อาจจะมีอาการซึมเศร้าหงอยเหงานะคะ
ใช่ครับก็ต้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสังคมจิตใจแล้วก็พฤติกรรมต่างๆทั้งพฤติกรรมการออมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากให้พี่ๆตรงนี้นะครับได้ดูแลตัวเองด้วยครับ
อย่างไรก็ตามแต่นะคะพี่ๆวัยเกษียณนะคะก็ยังจะต้องเอาเวลาออกไปไหนเนี่ยก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal ถูกไหมคะน้องซอส
ครับ สวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆครับด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำครับหลีกเลี่ยงการใช้การขนส่งสาธารณะที่แออัดด้วยนะครับ
เว้นระยะห่างอยู่เสมอเลยนะคะนอกจากนี้นะคะผู้เกษียณนะคะต้องมีการเตรียมตัวหรือการวางแผนเพื่อเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพของตนเองด้วยอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง5หมู่เลยนะคะต้องหลากหลายและไม่จำเจเนาะ
ครับผมจอยก็เป็นโภชนาการเนาะก็อยากฝากอีกสักนิดนึงนะครับอยากให้พี่ๆรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ด้วยนะครับ
นี่ ในวัยผู้เกษียณนี่คือต้องทานยังไงอะน้องซอสแบบ
ใช่ ในวัยผู้เกษียณจริงๆแล้วว่าเขาไม่ค่อยชอบทาน
เออแบบว่า เนาะ พวกประเภทแบบเนื้อเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเขาคิดว่ามันย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แน่นอนครับโปรตีนก็ยังเป็น
อ่า
ส่วนสำคัญครับในการให้พลังงานนะครับกับตัวเองด้วยนะครับทั้งนี้ยังมีถึงการรับประทานข้าวกล้องข้าวซ้อมมือด้วยนะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้เป็นกากใยนะครับข้าวพวกนี้จะเหมาะแก่การขับถ่ายด้วยนะครับแล้วก็เพื่อให้ได้วิตามินแร่ธาตุแล้วก็ใยอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าบางคนเขาทานข้าวบางคนก็ทานข้าวข้าวหอมมะลิมาตลอดอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาเปลี่ยนไปกินข้าวซ้อมมือหรือว่าข้าวกล้องอย่างเงี้ยครับก็จะรู้สึกว่ากินไม่อิ่มอย่างเงี้ยครับข้าวแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า อืม อืมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแต่วัยเกษียณนะวัยอย่างเราก็ควรกินได้เนาะก็ควรแบบปรับมากินเออ
ใช่ครับ ใช่หรือว่าข้าวที่ไม่ขัดสี ใช่ครับ
ค่ะ
บางคนอะอย่างเราอ่ะเราเวลาเราไปเจอร้านข้าวบางร้านที่แบบว่า เจอข้าวมันเป็นข้าวเสาไห้ที่แบบแข็งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแข็งแข็งหน่อย เออคือเราจะติดกับข้าวที่แบบว่านิ่มๆข้าวหอมมะลิอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับข้าวก็ไม่ต้องทานเยอะนะครับ
อืม
ยกกำมือของเราขึ้นมาก็นั่นแหละครับประมาณนี้ใช่ต่อมื้อนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้พี่ๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ ประมาณนั้นต่อมื้อ ค่ะ ค่ะ ค่ะมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสในวัยเกษียณนะคะ
ครับ ครับสำหรับสปอร์ตสารคดีในวันนี้นะครับก็จะอยู่ในไทยรู้สู้โควิดกับภารกิจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกครับ Active Case Finding ครับ
ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
หาผู้ติดเชื้อได้เร็วก็หยุดการแพร่ระบาดได้เร็ว การทำงานต้องแข่งกับเวลาทุกนาทีที่ช้าการระบาดของโรคก็เพิ่มขึ้น ความสำคัญของ Active Case Finding คือการค้นหาให้ได้เร็วในพื้นที่เป้าหมาย เราก็จะจัดทีมปฏิบัติการออกจากที่สำนักงานเข้าไปหาในชุมชน เมื่อค้นพบจะนำผู้ป่วยออกจากชุมชน แล้วสอบสวนค้นหาเพิ่มเติมในบริเวณชุมชนที่มีอยู่ให้วงกว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อยุติการระบาดให้ได้เร็วที่สุด ค้นมากเท่าไหร่เราก็จะเห็นสถานการณ์ของการระบาดของโรคได้มากยิ่งขึ้นทิศทางในการป้องกันควบคุมโรคของประเทศก็ชัดยิ่งขึ้นเช่นกัน
ช่วงเกาะกระแสโควิด-19
ช่วงเกาะกระแสโควิด -19 สำหรับสถานการณ์โควิด -19 28 กันยายนพบผู้ป่วยรายใหม่ 22 รายครับ ชายแดนไทยเฝ้าระวังเข้มข้นป้องกันต่างด้าวลอบเข้าเมือง เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2513 ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบคแถลงสถานการณ์ประจำวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 22 รายครับ นักเรียนชาย 1 รายมาจากปากีสถาน 16 รายจากซูดานใต้รับราชการทหารครับ 1 รายจากฟิลิปปินส์เป็นชายไทย 4 รายจากอินเดีย ทั้งหมดนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาลทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม 3,545 ราย หายป่วยแล้ว 3,369 ราย ผู้เสียชีวิตสะสม 59 ราย ในขณะที่สถานการณ์โลกล่าสุดในวันเดียวกันมียอดติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ 33,303,209 รายครับ เสียชีวิตสะสมทั่วโลกทะลุเกิน 1 ล้านไปแล้วนะครับ อยู่ที่
อืม
1,2,383 ราย จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ทั่วโลกยังคงมีแนวโน้มระบาดอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขได้ขอความร่วมมือร้านขายยา ถ้าพบต่างด้าวซื้อยาไข้หวัดแบบผิดสังเกตนะครับ ให้รีบแจ้งข้อมูลเมียนมามายังการติดเชื้อโควิดเพิ่ม ทางรัฐบาลเมียนมาจะต้องประกาศ 11 รัฐงดออกจากบ้านด้วยครับ หากไม่จำเป็นนะครับ ขณะที่ชายแดนไทยเราเร่งเฝ้าระวังเข้มข้นป้องกันต่างด้าวลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายด้วยครับ พร้อมขอความร่วมมือให้ร้านขายยานะครับเขาตอนนี้เขาขอความร่วมมือให้ร้านขายยาเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติพบต่างด้าวหรือว่าไม่ใช่ คนไทยอะครับ ถ้าไปซื้อยาไข้หวัดอะไรเงี้ยครับ
ดูผิดสังเกตดูแบบว่าพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดๆนะคะอืม
ใช่ก็คือต้องแจ้งเลย ใช่ เพราะปกติแล้วเขาอาจจะซื้อยาอะหนึ่งมาซื้อยาอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสมมุติหนึ่งครั้งที่เขาซื้อมีการซื้อเพิ่มแบบผิดสังเกตเขาอาจจะซื้อไปให้เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับให้กับกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับสำหรับในแถบเอเชียนะครับประเทศเมียนมาซึ่งมีชายแดนติดกับไทยทางตะวันตกยังคงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับข้อมูลวันที่
อืมใช่ใช่ค่ะ
28 มีการยืนยันผู้ป่วยรายใหม่ 7 143 ราย ทำให้มีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น 1734 รายครับ ซึ่งรัฐบาลเมียนมาก็ได้ประกาศให้ประชาชนอยู่ในเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามออกจากบ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ มีด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศและมีเครือข่ายหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเราได้บอกไปแล้วว่าคืออสต
อสตนะคะ
นะครับเขาก็จะมีการเข้าไปในชุมชนอย่างเงี้ยครับก็เป็นการ
อืม อืม เขาเรียกว่าอาสาสมัครต่างด้าวเนาะเหมือนแบบเป็นแบบว่าอ่ะเหมือนเป็นแบบตำรวจอะแต่ว่าตำรวจที่แบบเขาเรียกว่าตำรวจบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านที่คอยตรวจตาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เออ ใช่ครับ
ประมาณแบบว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็จะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับก็จะเข้าไปพร้อมกับอาสาสมัครสาธารณสุขเราเนี่ยแหละนะครับ
เนาะ ใช่ค่ะ
พร้อมทั้งกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็จะเข้าไป ช่วยในการคัดกรองนะครับว่าใครมีเป็นไข้เป็นหวัดเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะช่วยเราในการคัดกรองนั่นแหละครับการแพร่ระบาดของโควิด2019ด้วยครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะหากพบอะไรที่ผิดสังเกตนะคะก็ขอให้สอบถามข้อมูลและแจ้งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่เพื่อตรวจสอบและเฝ้าระวังการแพร่เชื้อโควิด -19 ในชุมชนต่อไปด้วยนะคะ
สปอตสารคดีกดดูรู้โรควันนี้ครับตอนแผนจัดการโรคโควิด 2019 ครับ
ปัจจุบันแม้สถานการณ์ของโรคโควิด -19 ในประเทศจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีวัคซีนที่เราจะใช้เพื่อป้องกันโรคได้ เราจึงควรมีแผนจัดการการระบาดของโรคอย่างเหมาะสม เพื่อตั้งรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตกันครับ โดยเราจะแบ่งระยะการแพร่ระบาดของโรคออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ดังนี้ครับ ระยะที่ 1 ระยะที่ยังมีโรคระบาด ในระยะนี้โรคยังคงมีการระบาดอยู่ และจะแบ่งระดับของการระบาดออกเป็น 3 ระดับย่อยด้วยกันคือ ระดับที่ 1 ไม่มีผู้ป่วย หรือมีผู้ป่วยในวงจำกัด ระดับที่ 2 มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ระดับที่ 3 มีการแพร่ระบาดระดับวิกฤต สำหรับมาตรการที่สำคัญที่สุดในระยะที่ 1 นี้ จะเป็นมาตรการด้านสาธารณสุข เช่น การให้ความสำคัญกับการป้องกันกลุ่มที่มีโอกาสเสียชีวิตสูง การดำเนินการเฝ้าระวังโรคทั้งในสถานพยาบาลและชุมชน การสอบสวนโรค การติดตามผู้สัมผัส และค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกเป็นต้น หลังการดำเนินมาตรการต่างๆหากสถานการณ์การแพร่ระบาดไม่ดีขึ้น แต่ละจังหวัดควรดำเนินมาตรการทางสังคมเพิ่มด้วย เช่น การจำกัดการเดินทางระหว่างพื้นที่ หรือการปิดสถานที่ที่มีการระบาดเป็นกลุ่มก้อน และการห้ามออกจากเคหสถาน แต่หากสถานการณ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้น มีผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 14 วัน ทางจังหวัดก็สามารถผ่อนปรนมาตรการทางสังคมได้ มาต่อกันที่การระบาดระยะที่ 2 การสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน มาตรการในระยะนี้ประกอบด้วยการพิจารณาเลือกวัคซีนที่เหมาะสม และเข้าร่วมการวิจัยเพื่อพัฒนาวัคซีน การจัดทำแผนหาวัคซีนอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชากรเป้าหมาย และการประเมินผลการนำวัคซีนมาใช้ ระยะที่ 3 ระยะฟื้นฟูและเตรียมความพร้อมสำหรับการระบาดครั้งต่อไป เป็นระยะที่การระบาดยุติลงแล้ว จำเป็นต้องมีการดำเนินการสรุปบทเรียนที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาปรับปรุงการจัดการกับภาวะฉุกเฉินต่างๆให้ดีและทันสมัยมากขึ้น เช่น การปรับปรุงระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข การพัฒนาและยกระดับระบบสารสนเทศ การยกระดับสมรรถนะสถาบันบำราศนราดูรเป็นต้น เราอาจบอกได้ว่าการระบาดของโรคโควิด -19 ในระลอกที่ 1 นี้เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับคนไทยและระบบสาธารณสุขไทย เราจึงควรร่วมกันเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการทำงานสำหรับการป้องกันและควบคุมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้ประเทศของเราเติบโตอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
ข่าวประชาสัมพันธ์
เข้าสู่ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์จ้ากรมควบคุมโรคนะคะขอเชิญบุคลากรกรมควบคุมโรคเชิญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะคะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 นะคะ เพื่อก่อสร้างชั้นที่ 5 อาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ สุวรรณเจดีย์พุทธมหาวิหาร ณ วัดเปรมประชา ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยสามารถร่วมทำบุญกันได้นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ สาขาพระพุทธบาทชื่อบัญชีนะคะ กฐินสามัคคี ปี 2563 นะคะ วัดเปรมประชา เลขที่บัญชีนะคะ 679-643-0395 ค่ะ พร้อมส่งหลักฐานการโอนเงินไปที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 จังหวัดสระบุรีนะคะ หรือโทรสารนะคะ 036-239-301 นะคะ โทรศัพท์ 036-239-302 ค่ะ หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ odpc4.account@ddc.mail.go.th ค่ะ สำหรับผู้ประสานงานนะคะ ติดต่อไปที่คุณนิพาวรรณพินนะคะ โทรศัพท์มือถือ 0922456693 ค่ะ
ครับกรมควบคุมโรคก็ขอเชิญบุคลากรกรมควบคุมโรคร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งประจำปีงบประมาณ 2514 และทำบุญเนื่องในวันออกพรรษาในวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม 2513 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป ณ ห้องประชุมประเมินจันทวิมลบริเวณโถงอาคาร 1 ทั้งนี้สามารถร่วมบริจาคเงินทำบุญเพื่อเป็นค่าภัตตาอาหารเช้าและถวายปัจจัยพระสงฆ์จำนวน 64 รูปโดยไม่หักค่าใช้จ่ายได้ที่กลุ่มคุ้มครองจริยธรรมกรมควบคุมโรคสามารถติดต่อรับฟังเสียงตามสายนะครับบริเวณกรมควบคุมโรคเกาะกระแสโควิด -19 วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเกาะกระแสโควิด -19 หรือเปล่าครับเพราะว่าอาทิตย์หน้า
อ่า
เราก็จะเข้าสู่ ในช่วงของเราแล้วปกติพี่หนูลืมช่วงของเราไปหรือยัง
ช่วงเพลงเก่าเล่าใหม่ยังค่ะยังไม่ลืมนะคะ
เพลงเก่าเล่าใหม่ ครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้นะคะ ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ
ใช่ครับ
ผ่านการกระจายเสียงตามสายบริเวณกรมควบคุมโรคค่ะ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วติดตามรับฟังย้อนหลังผ่าน ช่องทางออนไลน์ 2 ช่องทางนะคะ คือ YouTube กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวกรมควบคุมโรค และ Facebook Fanpage นะคะ กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวสลกกรมควบคุมโรคนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรคะ
ครับเปลี่ย น ประชาสัมพันธ์ภายในกรมควบคุมโรคครับ
ค่ะเป็นเพจเดียวที่รวมข่าวสารในหน่วยงานกรมควบคุมโรค
ครับ
วันต่อวันทันเหตุการณ์นะคะ
การเหตุการณ์นะครับ ขอเพลงได้นะครับเตรียมเพลงไว้เลยนะครับถ้าอยากรับฟังเพลงอะไรที่เป็นเพลงเก่าเล่าใหม่อาทิตย์หน้า
ช่วงนี้เราขอเพลงให้กับพี่ๆผู้เกษียณกันดีไหมคะ
อ่า
เป็นเพลงแบบว่าอำลากันสักนิดนึงให้พี่ๆเกษียณนะคะ
ใช่เพลง
ถ้าใคร
น่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะอยากฟังนะคะ ขอเพลงมาได้หรือ inbox มาตอนนี้นะคะ ยังทันนะคะเพราะว่ายังทันอยู่
ครับ ครับขอเพลงแล้วก็สอบถามรายละเอียดมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ก็
025903000 และ 590 3026 ได้ในเวลาราชการนะครับ หรือว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็รีบโทรมาขอได้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้นะครับ
ค่ะเพราะว่าในอาทิตย์นี้เนาะก็ยังเป็นช่วงของเทศกาลงานเกษียณอยู่ดีอะค่ะถึงจะโทรมาวันนี้นะคะอาจจะได้ฟังพรุ่งนี้ก็ได้อะไรแบบนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะยังมีเหล่าดีเจอีก
ครับ อ่า หลายๆท่านเลยนะครับติดตามได้ด้วย
หลายๆท่านนะคะที่ ใช่ค่ะตอนคะช่วงนี้ฝนตกพายุชื่อแปลกนิดนึงนะคะเราไม่ขอพูดชื่อพายุดีกว่า
ครับ ชื่อว่า เอาทำไมอ่ะ
<laughs> ค่ะ แบบนี้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมันก็แค่ชื่อพายุ
ใช่ค่ะชื่อแปลกนิดนึงแต่ว่าเป็นตอนนี้นะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยไปไหนก็ระมัดระวังเดินทางกันนะคะ
ครับ พกร่มอ่า
อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะจะได้
ครับเนี่ยตอนเนี้ยก็เป็นเริ่มเป็นหวัดแล้วเพราะว่า
นะ ดีเจเริ่มเป็นหวัดนะคะทุกท่านก็จะต้องดูแลรักษาร่างกายกันให้ดีนะคะเพื่อเราจะได้ปฏิบัติงานสู้โควิด
ใช่ เราจะได้มาเจอกันทุกวัน เราไม่อยากหยุดแล้วเราไม่อยาก work from home เราอยากมาเจอพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าปีงบประมาณ64
ครับ
ก็จะกลับมาจัดกันแบบเสียงตามสายแบบปกติแล้วอาจจะเจอเราแบบเสียง
ใช่เป็นปกติแบบ new normal นะ
แบบจัดสดก็มีและอะไรแบบนี้นะคะทางช่องทาง
ใช่
YouTube ก็อาจจะหายไปนะท่านผู้ฟังที่ติดตามช่องทาง YouTube ว่าเอ๊ะทำไมปี64 YouTube หายไปอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
ครับก็เข้าไป Facebook แล้วกันนะครับในชื่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับประชาสัมพันธ์ภายในกรมควบคุมโรคครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี
ครับแล้ววันนี้เราสอ้งคนนะครับต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าวันอังคารหน้าจะเจอไหม
จ้ะ ค่ะ เจอถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็อยากมานะคะอยากมา
เจอเราสองคนแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันอังคารหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า
ชีวิตวิถีใหม่ตอนที่ 26
เอ๊ะทำงานอยู่บ้านนั่งนานๆก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ มีวิธีดูแลป้องกันยังไงดีฮะ
การนั่งทำงานทั้งวันเนี่ยนะทำให้มีโอกาสขยับร่างกายน้อยกว่า ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ควรนั่งนานติดกันเกิน 2 ชั่วโมงนะคะ ให้ลุกขึ้นมาขยับเป็นระยะ หรือควรจะออกกำลังกายต่อเนื่องอย่างน้อยครั้งละ 10 นาทีขึ้นไปค่ะทำให้ได้รวม 150 นาทีต่อ 1 สัปดาห์นะคะ
ดูแลตนเองแข็งแรงอยู่เสมอ ชีวิตวิถีใหม่ โดย